สวัสดีครับ พบกับช่อง MOY Channel ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับ อัปเดตเปิดตลาดวันแรกครับ ปีหกสี่ ตอนเช้าก็ตลาดแดงครับ แล้วก็ดีดขึ้นกลับขึ้นมาตอนเย็นปิดที่บวกครับ บวกไป สิบแปด จุดครับ ตอนนี้ก็อัปเดตพอร์ตหุ้นของเราครับ ลบอยู่ สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เคอรี่ลบไป ยี่สิบแปด ครับ PLANB ลบสิบกว่าครับ PTG ลบแปด ครับ BDMS ครับ ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ KBANK ก็ลบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ดีดกลับขึ้นมา วันนี้มี IVL ครับ ที่ดีดถือข้ามปีมาแล้วดีดกลับไปบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ซื้อไปน้อยมากครับ แล้วก็ LEO ดีดเพิ่มขึ้นครับ วันนี้เฝ้าดูสถานการณ์ครับ ไม่ซื้อไม่ขายอะไรทั้งนั้น ก็สรุปก็ยังติดลบอยู่กับจุยเลยครับ เราลองมาทำกันบ้านกันครับ ดูกราฟครับ ตัวแรกครับ KBANK ครับ ก็ยังมีรายใหญ่อยู่ครับ หุ้นย่ออยู่ ยังไม่หลุดริบบิ้นครับ ถ้าหลุดริบบิ้นก็แยกย้ายครับ ตัวนี้ถือไปก่อนครับ ตัวต่อไปครับ ลองมาดูสวัสด์ครับ ตัวนี้ขายหมูไปแล้ว ก็รายใหญ่ก็มี เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ย่อลงมาแล้วดีดกลับขึ้นไป รอดูสถานการณ์พรุ่งนี้ครับ รอแท่งสัญญาณซื้อครับ ถ้ามีสัญญาณซื้อหรือว่าย่อลงมา ก็ ค่อยๆเก็บครับ เริ่มใหม่ครับตัวนี้ รอสัญญาณซื้อครับ ก็เป็นเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจนครับ แข็งแกร่งด้วย ตัวต่อไป BDMS ครับ ตัวนี้เป็นขาลงแล้ว แต่ทำท่าจะ rebound ครับ มีรายใหญ่ทยอยเก็บครับ ตัวนี้ก็ติดดอยแต่พื้นฐานดีครับ ก็เลยยังไม่ได้ cut loss ครับ ลองถือไปอีกสักพักหนึ่งครับ ยังรับความเสี่ยงไหวอยู่ครับ ตัวต่อไป IVL ครับ วันนี้ดีดกลับขึ้นไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าครับ ลองถือข้ามปีมาตัวนี้เพราะว่ารายใหญ่ยัง เยอะอยู่ครับ เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนครับ ก็เดี๋ยวทยอยซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆครับตัวนี้ ถั่วราคาไปเรื่อยๆครับ เข้าไปน้อยครับ ตัวต่อไป PTG ครับ ขาลงอย่างชัดเจนครับ เข้าไปรับมีดเต็มๆครับ ยังไม่ได้คัดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะคัดออกครับ รอดีดขึ้นมานิดนึงก็จะคัดออกครับ ตัวนี้ใจร้อนไปหน่อยครับ รายใหญ่แทบไม่มีเลยครับ ตัวต่อไป PLANB ครับ เป็นเทรนขาขึ้น แต่ย่อแรงครับ ย่อลงมาทำท่าหลุดริบบิ้นครับ ถ้าหลุดริบบิ้นเราก็ต้องขายออกครับ ตัวนี้ก็ดอยอยู่ครับ ใจร้อนเข้าไปตอนก่อนโควิดรอบสองมาครับ พังทุกตัวครับ ตัวต่อไป มิ้นครับ ตัวนี้ก็ขายหมูไปแล้ว ขายแถวๆนั้นครับ พอขายปั๊บเปิดตลาดมาวันจันทร์เด้งแท่งยาวขึ้นไปเลย รายใหญ่เข้ามาประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขายหมู สามสี่ รอบแล้วครับตัวนี้ รู้สึกว่าขายปุ๊บเด้งปั๊บตลอดเลย อาจจะต้องเปลี่ยน mindset นิดนึง ใจร้อนครับ ฝากติดตามด้วยครับว่าจะแก้พอร์ตยังไงต่อไปครับ